ระหว่าง full hedging กับ half hedging นะครับ ผมเขียนคำว่า hedging ก่อน ตัว hedging เนี่ยก็คือหลายๆคนรู้กันนะครับ เวลาที่เราออกออเดอร์นะครับ สมมุติเราเข้า sell แล้วกัน เกิดเราเข้า sell นะครับ เราเข้า sell ทองราคานี้ สมมุติราคานี้แต่ตลาดเนี่ยวิ่งขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการออกไม้นะ ออกไม้ buy นะครับ หลายกรณีเนี่ยออก sell แต่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้า buy เพื่อหยุดการขาดทุน หรือว่าจะเปลี่ยนการขาดทุนเป็นกำไรเนี่ย อันนี้ก็คือการ hedging แต่มันจะมีคำว่า full หลายๆคนเนี่ยจะได้คุ้นเคยอยู่นะครับ full hedging กับ half hedging หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นคำนี้ Half hedging นะครับ ตัวนี้มันต่างกันนิดนึงก็คือ ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ย ตัว full เนี่ยมันจะเดิมพันความเสี่ยงเยอะกว่า สมมุติเรา sell เนี่ย เรา sell ติด sell หลายไม้ สมมุตินับหลอดรวมนะครับ สมมุติหลอดที่ 0.5 แล้วกัน แต่เวลาเราจะเข้า buy นะครับ เราเข้า สมมุติถ้าเป็น full hedging เนี่ย เราก็จะเข้าที่ 0.5 จุดที่มันออกมา 2 อย่างเนี่ย คือเราเข้าเพื่อต้องการนะครับ ต้องการถ้าตลาดไปต่อเนี่ย ทุกอย่างจะหยุดขาดทุนนะ หรือว่าตลาดลงมาเนี่ย ก็จะหยุดขาดทุนเหมือนกัน เพราะว่าเรา sell ที่ 0.5 แล้วก็ buy ที่ 0.5 แต่ประเด็นก็คือเวลาเราจะต้องการตัด buy นะครับ ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าโอเค ถือว่าตัด buy ได้ แล้วก็อาจจะเปิด sell เข้ามาใหม่ แต่ถ้ามันลงมาเนี่ย อันเนี้ย ถ้ามันลงมาแล้วมันเกิดแย่สุดนะครับ ลงมาในจุดที่เราเริ่ม sell ลงมา อันเนี้ย มันก็ทำให้ไม้ของเราเนี่ยมันยืดเยื้อ อันนี้เรียกว่า full hedging คือถ้าตลาดกลับมาไม่ขึ้นไปตามแผนต่อเนี่ย อันนี้เราจะเป็นเรียกว่าเสียจังหวะนะ เสียจังหวะแล้วต้องคิดแผนใหม่หนักเลย แต่ออกมาอีกทางนึงเนี่ย สมมุติเปลี่ยนใหม่เป็น half hedging ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมแนะนำ เรา sell กี่ไม้ลงกัน 0.5 แต่เราเข้า buy นะครับ เข้า buy ล็อตใหม่ที่ 0.25 ตรงนี้เนี่ยเวลาตลาดขึ้นไปนะครับ กรณีเดิมเนี่ยเราก็บวกนะ ถือว่าบวกระดับหนึ่งแล้วก็เคลียร์ buy ได้กำไรอาจจะน้อยกว่า full hedge แต่เวลาที่ตลาดกลับมานะครับ เกิด buy ไป half hedging แล้วเนี่ย buy lot ครึ่งหนึ่งแล้วตลาดกลับมาเนี่ย เราก็ยังตัดตัวนี้ได้นะครับ โดยที่เรียกว่าเสียตัวกำลังตัวนี้ตัวไม้ที่ hedge เนี่ยไปส่วนหนึ่ง แต่ไม่หนักเท่า full มันจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยไม่ยืดเยื้อนะครับ ถ้าแก้ไม่สำเร็จเนี่ยเราก็เคลียร์ออกไปนะอาจจะขาดทุนน้อยกว่าตรงนี้ครึ่งหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ย เวลาขาดทุนนะครับ เวลาพอร์ตกลับมาอะไรเงี้ย เราก็ยอมเคลียร์ไม้ในส่วนของตัวที่เราถือเพื่อแก้ได้ แต่ก็มีเหมือนกันนะครับ อาจจะโหดหน่อย แต่นี่หลายคนเข้าเนี่ย แต่ผมไม่ได้ใช้วิธีนี้นานแล้วก็คือมันมากกว่า full คูณ 2 คูณ 3 นะครับ ก็คือหลอดคูณเข้าไป หวังเปลี่ยนการขาดทุนเป็นกำไร ติดไม้ sell 0.5 เข้า buy เลยนะครับ เข้า buy ที่คูณ 2 เท่า เข้า buy ก็คือ 1.0 ก็คือถ้าตลาดขึ้นไปเนี่ย ตลาดขึ้นไป ตัวขาดทุนมันขาดทุน 0.5 แต่ตลาดขึ้นไป 1.0 ถ้าถึงจุดหนึ่งก็สามารถตัดเคลียร์ไม้ buy แล้วก็เคลียร์ไม้ sell ข้างล่างได้ ถือว่าปิดสวยโดยที่ได้กำไรหรือว่าไม่ขาดทุน แต่ถ้ามันตีกลับมา อันนี้มันจะวุ่นวายมาก buy 1.0 แล้วติด 0.5 ถ้ามันตีกลับมา อันนี้มันก็ทำให้เรียกว่าพอร์ตของเราเนี่ยยืดเยื้อมากกว่าเดิม มากกว่าที่เป็น full hedging อีก เพราะนั้นแนะนำนะครับ ถ้าไม่ได้มีสถานการณ์อะไรจริงๆเนี่ย เป็น half hedging ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับพี่ๆทุกคนนะ พอร์ตเราเนี่ยยังมีหวะนะครับที่จะทำกำไรได้เรื่อยๆ แต่อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราเดิมพันหนักไป เดิมพัน full หรือว่าคูณ 2 คูณ 3 ตรงนี้ในการ hedging เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการวัดดวงนะครับ ถ้าเรารอดก็ถือว่าโอเค ทุนยังอยู่ ส่วนใหญ่ทุนยังอยู่ได้กำไรไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเราไม่รอดเนี่ย พอร์ตของเราหายไปทั้งพอร์ต อันเนี้ยก็ถือว่าไม่แนะนำนะครับ แนะนำวิธีนี้เลยขอบคุณครับ